เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เทดดี้หนีเที่ยววันนี้นะครับยังคงอยู่ที่ถนนเยาวราชครับคุณผู้ชมครับ
และวันนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวมากินมาชิลกันต่อที่ถนนเยาวราชครับ และตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่วัดไตรมิตรวิทยาราม หลังจากที่สัปดาห์ก่อน เราได้รู้จักความเป็นมาของหลวงพ่อทองคำกันแล้ว สัปดาห์นี้เท็ดดี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักความเป็นมาของถนนเยาวราช ในศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชกันครับ อดใจรอสักครู่ ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนครับ
ค่ะ
อันน่ะถึงแล้วใช่ไหมพี่
อ่า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นิทรรศการศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชนะคะ
ดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากสีทองแดง
ค่ะ ก็จะเล่าเรื่องราวของประวัติของคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในชุมชนสำเพ็งและเยาวราชในปัจจุบัน
ครับ โอเคเสียงแบบว่าตึ้ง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 จีนสุดๆเลยตอนนี้เข้าไปชมกันเลยนะครับพี่นะ
ค่ะ อ่า ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เราเข้ามาโซนนิทรรศการด้านในแล้วนะคะ
ตอนนี้ ครับ
ก็คือเป็นต้นกำเนิดชุมชนจีนแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
อืม ครับ
จะได้ทราบที่มาที่ไปว่าอากงเรามาเข้ามาในเมืองไทยได้ยังไงใช่ไหม
อ๋อโอเคมายังไงอ่ะไม่ใช่มา
อ่าตรงนี้ก็เหมือนว่าเรากำลังจำลองบรรยากาศอยู่ที่ประเทศจีนอ่ากำลังเดินทางโดยผ่านเรือสำเภานะคะ
อืม อ๋อครับ
อ่าเขาก็จะเดินทางโดยนำสินค้าไปขายในเมืองไทยด้วยอ่าที่ตลาดสำเพ็งนะคะ
อ๋อ อ๋อจะมาขายที่สำเพ็งนี่เอง
ใช่ เอาของมาขายนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนนั้นนะคะ ตั้งแต่อดีต ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลย
ก็
เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูบรรยากาศของใต้ท้องเรือแล้วก็ตลาดสำเพ็งกัน
โอเคครับอ๋อนี่คือจำลองเหมือนบรรยากาศแบบอันนี้คือแผ่นดินจีนขึ้นท่าเรือปุ๊บปุ๊บขึ้นเรือเลยนะ
ใช่ ใช่กำลังขึ้น อ่า
โอเคครับอันนี้กำลังขึ้นเรือละ
ค่ะ ดาดฟ้าเรือเป็นที่อยู่อาศัยของชาวจีนนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเป็นชาวจีนเขาเรียกว่าเป็นชาวแมงจูหรือราชวงศ์ชิง จะเห็นว่าเขาถักหางเปีย
อ่าหัวโล้นครึ่งหัวแล้วก็
อ่า ซึ่งเป็นอ่าราชวงศ์สุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์นะคะ
เปีย อ๋อ
อ่าแล้วเขาก็เอาสินค้าทุกอย่างเลยนะบรรทุกใต้ท้องเรือนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อกระเบื้องลายเครื่องลายครามต่างๆนะคะ พวกอาหาร
สักกระเบือยันเรือรบชอบมาก
อ่า นะคะ ตอนนี้เราเหมือนอยู่ที่ตรงท่าสำเพ็งนะคะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าพระยา อ๋อท่าสำเพ็ง โอ้โห
จะเห็นฝั่งนู้นมีพระปรางวัดอรุณ
สวยมากเลยอ่ะ
โบสถ์สังตะครุฑแล้วก็วัดกัลยาณมิตรด้วย
อ๋ออ๋อนี่คือเหมือนลงเรือแล้วไงอันนี้ใช่ไหม
ใช่เหมือนกำลังลงเรือเขาเรียกเรือสำเภาหัวแดงเป็นเรือของชาวจีนแต้จิ๋ว
เรือสำเภาหัวแดง อ๋อชินแต้จิ๋ว
นะคะ แล้วอาชีพแรกของคนจีนคืออะไร
เปิดศาล
เอาไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ส่วนใหญ่เขาจะทำอาชีพเป็นกรรมกร เป็นจับกังนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพบูชาเป็นศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงนะคะ
อ๋อครับ อืม ครับ
อยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงถนนทรงวาด
อืม
บางคนที่ไม่มีเงินก็มายืมเงินของตัวเฮียก็คือเป็นเหมือนพี่ใหญ่ของชุมชนนี้เป็นระบบ
ตกใจนึกว่าคนจริงๆอ๋อไม่ใช่ปล่อยกู้
อ่าเป็นเขาเรียกเป็นระบบกงสีก็คือช่วยเหลือกันของชุมชนจีนนะคะ
อ๋อช่วยเหลือกัน ครับ
มีขายข้าวต้มกุ้ยมีขนมถ้วยนะคะ
อืม
ขนมถ้วยจีนที่เรียกว่าจุ๋ยกล้วย ร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อจุ๋ยกล้วย
นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นลักษณะหาบเร่ขายตามบ้านนะคะ ยังยังไม่มีร้านเป็นของตัวเอง
ครับก็คือคนจีนขายคนไทยกิน
อ่าอันนี้ก็อีกอาชีพหนึ่ง อ่า
อ่า นี่ก็เขียนโคมใช่ไหม
ให้คนจีนด้วยกันอันนี้เขียนโคมจีนนะคะ นิยมเขียนตามวันเทศกาลใช่ไหมคะ วันตรุษจีนขึ้นปีใหม่หรือว่าแม้แต่งานงานศพก็จะเขียนอักษรสีน้ำเงินเอาไว้หน้าบ้าน
ครับ
ส่วนต่อไปเนี่ยเหมือนเราก้าวสู่สมัยรัชกาลที่สี่ถึงเก้าก็คือเป็นช่วงเทคโนโลยีอีกยุคหนึ่งค่ะ
อีกยุคหนึ่ง
จากที่เราเดินทางโดยใช้เรือกลไฟเป็นเดือนๆเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เดินทางแค่เจ็ดวันนะคะ เจ็ดถึงสิบ วันก็มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะช่วงที่คนจีนเข้ามาเยอะที่สุดก็คือนี่ล้านสามแสนคนนะคะ
อืมร่นระยะ อ๋อคือมีเป็นฉาดมาให้เลย
ใช่ให้เห็นถึงวิวัฒนาการหมายถึงว่าลูกคลื่นของประชาชนชาวจีนที่เข้ามาอยู่
ทำไมทำไมช่วงนี้ถึงเยอะ
เพราะว่าในช่วงหลังสงครามไงคะหลังสงครามโลกครั้งที่ที่หนึ่งทำให้ชาวจีนต้องหลั่งไหลเข้ามาหางานทำในเมืองไทยกันเยอะ
อ๋อ ครับ อืมครับ
นะคะ แล้วพอสมัยรัชกาลที่ห้าก็มีการโปรดเกล้าให้สร้างถนนเยาวราชขึ้นเพื่อ
อืม อ่าเป็นที่มา
ย้ายถิ่นฐานจากชุมชนสำเพ็งเนี่ยให้มาประกอบอาชีพกันตรงนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นจุดฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดเลย เพราะว่าถนนเยาวราชจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับมังกร
เหรอครับ อ๋อนี่คือ
อ่า
มีมีที่มามีฮวงจุ้ยมีอะไรอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ใช่มีที่มาใช่ ก็คือตรงหัวมังกรจะอยู่ตรงวงเวียนโอเดียนนะคะใช่
เอาวงเวียนโอเดียนอ๋อเป็นรูปมังกรเลยนะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็มีการสานสัมพันธไมตรีระหว่างคนไทยกับคนจีนตลอดมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันนะคะ
ครับ
ก็คือเหมือนเราเป็นพี่น้องกันไทยจีนใช่
อืมใช่ เฮ้ยอันนี้
ห้องนี้ก็เป็นจำลองบริษัทค้าข้าวค่ะ คนจีนสามารถตั้งตัวโดยการเป็นเจ้าของโรงสีข้าวนะคะ
อ๋อ
หรือบริษัทส่งออกข้าว เพราะว่าสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
อืม
แต่คนจีนเขาเก่งในเรื่องการค้าขาย
อ่าเขาก็เลยเปิดเป็นอย่างนี้
อ่าก็เลยเหมือนเป็นตัวแทนในการเปิดบริษัทเพื่อนำข้าวไปส่งออกต่างประเทศนะคะก็เปิดเป็นร้านค้าขึ้นมา
อืมครับ
ก็จะเห็นอุปกรณ์สำนักงานนะคะ จะเป็นสมัยโบราณมีเครื่องพิมพ์ดีด
อันนี้คือพี่พี่คงแบบไว้แบบเดิมหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่อันนี้คือจำลองบรรยากาศเหมือนของจริงเลย แม้กระทั่งพื้น
สุดยอดเลยอ่ะ
พื้นก็เป็นพื้นแบบแบบสมัยนั้นนะคะ ประตงประตู
มีเสียงแบบประตูบานพับด้วยนะเอียดเอียด
อ่า ค่ะห้องต่อไปเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยค่ะ เป็นโซนของโมเดลเยาวราชนะคะ
โอ้โห
ในยุคปี สองพันห้าร้อย
ครับ
อ่าจะมีตึกที่สูงที่สุดในเยาวราชเขาเรียกว่าตึกเก้าชั้นนะคะเป็นตึกที่มีลิฟต์แห่งแรกในเมืองไทย
อืม เอ้ยเอาจริงๆดิพี่
ค่ะใช่แต่ปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วค่ะปัจจุบัน
เก้าชั้นแล้วมีลิฟต์ด้วย เอาลิฟต์ออกไปแล้วหรือว่าทุบตึก
เอา มีการปรับปรุงนะคะเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆเช่นห้างทองเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ที่มาของคำว่าเยาวราชทราบไหมคะ
ไม่ครับพี่
เขาบอกว่าเยาวราชเนี่ยมาจากคำว่าเยาวะกับราชนะคะหมายถึงพระราชาผู้ทรงพระเยาว์รัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าสร้างเพื่อ
อ๋อ
เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระโอรสองค์แรกของพระองค์เจ้าฟ้าพระมหาวชิรุณหิตนะคะ
อ๋อ มีที่มาที่ไป
ถึงชื่อว่าเยาวราช นะคะถนนเยาวราชเนี่ยยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ
หนึ่งจุดห้ากิโล
อ่าแล้วก็จะมีรถรางด้วยในสมัยนั้นนะคะแต่ว่าถูกยกเลิกไปแล้วเมื่อ
อ๋อใช่ใช่มีรูปเก่า
สี่สิบ กว่าปีก่อนน่าเสียดาย ส่วนรอบๆเนี่ยจะเป็นไดโอรามานะคะจะแสดงถึงวิถีชีวิตแล้วก็สถานที่สำคัญในเยาวราช
ๆโอ้สมัยก่อนเขาเล่นปิงปองกันแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะตรงนั้นก็คือเป็นโรงเรียนเผยอิงนะคะเป็นโรงเรียนจีนแห่งแรกในเยาวราชนะคะที่มีชื่อเสียง
โรงเรียนเผยอิง อืมอันนี้ห้างทอง
ส่วนร้านทองมีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าร้านนะคะที่เรียกว่าถนนสายทองคำเพราะเหตุผลนี้
ร้านทองเยอะมาก
นะคะทำไมถึงเรียกว่าร้านเอ่อเป็นถนนสายทองคำจริงๆแล้วเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ค่ะแต่ว่าช่วงที่เฟื่องฟูที่สุดก็คือรัชกาลที่ห้าจนถึงปัจจุบันค่ะวัดจีนแห่งแรกในชุมชนเยาวราชนะคะคือวัดเล่งเน่ยี่
แล้วเขามาเริ่มขายทองกันตั้งแต่เมื่อไหร่เขาไหนบอกขายข้าวสาร รัชกาลที่สี่ อืม อ่า
หอยกวนก็คือเหมือนเป็นไปรษณีย์ส่งเงินกลับบ้านเกิดนะคะ
อุ้ยโอ้โหน่ารักเชียร์
ใช่ ค่ะ
สายสัมพันธ์กับบ้านเกิด
โรงงิ้วนะคะเป็นสถานบันเทิงที่คนจีนนิยมมาดูกันนะคะปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะเหลือแต่ว่าวันวันเทศกาลสำคัญเท่านั้น
ครับ ไม่มีแล้วเหรอ จะจัดขึ้นมาใช่ไหม
ใช่จัดขึ้นมาใหม่
ครับพี่
โซนนี้นะคะจะเป็นก้าวสู่ยุคปัจจุบันแล้วค่ะ
อ๋อครับ
ก็ให้เห็นถึงคนไทยเชื้อสายจีนที่เข้ามาตั้งหลักแหล่งอยู่ในชุมชน
อืม
สำเพ็งและเยาวราชตรงนี้นะคะ
ก็จะมีแบบว่าคนแบบว่าที่ประสบความสำเร็จใช่ไหม
ค่ะ ใช่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเป็นเจ้าสัวหรือว่าอะไรอย่างนี้
ที่มาตั้งแต่สมัยแรกๆก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานกันแล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะใช่บางส่วนเนี่ยภาษาแต้จิ๋วเสียดายว่าบางคนพูดไม่เป็นละเพราะว่ามันเป็นภาษาท้องถิ่น
อ๋อ
เด็กปัจจุบันนี้จะพูดภาษาจีนกลางซะส่วนใหญ่ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นประวัติของท่านเจ้าสัวนะคะที่มีชื่อเสียงแล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศนะคะ
ที่ว่าอยู่ในเยาวราช
ค่ะรับราชการบ้างแล้วก็มาเป็นนักธุรกิจในชุมชนนี้นะคะ
โอ้โห
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนพระราชกรณียกิจของกษัตริย์ไทยนะคะแล้วก็พระราชวงศ์ทุกพระองค์นะคะในปัจจุบัน
ครับ
อันนี้เยาวราชวันนี้นะคะก็คือเป็น
นี้
เหมือนใครอยากหาความรู้เรื่องเกี่ยวกับ แหล่งร้านอาหารอร่อยแหล่งวัฒนธรรมนะคะหรือสถานที่สำคัญก็มาหาได้ตรงจุดนี้นะคะจะมีทัชสกรีนให้ได้ชมด้วย
อืม อ๋อ
นะคะ ก็สามารถไปคลิกเลือกดูได้อยากกินอะไรอร่อยๆนะคะใช่ลองดูไหม
ได้ครับพี่ได้โอ้มีงิ้วด้วย ได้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 
ร้านอาหารอร่อยที่เยาวราชมีอะไรบ้างจะเลือกเป็นประเภท
ทองเอาร้านอาหารอร่อย โอ้โหแบ่งเป็นประเภทอาหารเลย
ใช่ประเภทอะไรบ้างข้าวเส้นอาหารนึ่งอาหารทอด อ่าหรืออาหารภัตตาคาร
มาเยาวราชนะก็ น่าจะประมาณแบบกระเพาะปลาหูฉลามนะระดับอย่างเรานะพี่นะ
อ่าอยากไปกินอาหารภัตตาคารก็เลือกอาหารนี้เลยภัตตาคารขึ้นชื่ออย่างเช่น
อ่า อ๋อมีมีจัดลำดับให้เลย
ใช่ตั้งใจอยู่ยิ้มยิ้มภัตตาคารก็จะบอกว่าสถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมงนะคะก็จะมีแผนที่ให้ดูด้วยนะคะ
อ๋อเปิดปิดกี่โมงอ๋อก็ mark ไว้เลย แล้วเราอยู่ไหนอะพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงวงเวียนโอเดียนนะคะตรงบริเวณวัดไตรมิตรตรงนี้นะคะ
อ๋ออยู่นี่ ถือว่าวันนี้ความรู้เต็มเปี่ยมจริงมีสาระมากๆผมก็ต้องขอขอบคุณพี่มากครับพี่สิบครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อมีด้วยเหรอคะ
ทางรายการก็มีนิตยสาร Food News แล้วก็ Food Paper มอบให้ด้วยครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องมูลนิธิในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมมีมากมายเลยครับทั้งเพื่อการศึกษาทั้งเพื่อเงินทุนนะครับแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทยเนี่ยคือที่ไหน อ่าวันนี้ครับผมอยู่ที่นี่ครับมูลนิธิเทียนฟ้านะครับเป็นมูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวไปชมที่นี่กันครับ มูลนิธิเทียนฟ้าแห่งนี้นะครับเป็นมูลนิธิที่นะครับรัชกาลที่ห้านะครับทรงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ครับในการจัดตั้งขึ้นนะครับโดยร่วมกับกลุ่มชาวจีนห้าภาษาครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นมูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับและอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมูลนิธิเทียนฟ้าแห่งนี้นะครับกับศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่มงคลนะครับสุดๆนะครับหนึ่งในหกครับของถนนเยาวราชแห่งนี้ครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยมีจุดประสงค์ครับเพื่อช่วยเหลือนะครับผู้ป่วยผู้ยากไร้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโดยแบบแพทย์แผนปัจจุบันนะครับหรือว่าแพทย์แผนจีนครับการรักษาทุกอย่างนะครับทำขึ้นนะครับในนามของโรงพยาบาลเทียนฟ้าแห่งนี้แหละครับ ซึ่งมูลนิธิเทียนฟ้านะครับหรือในนามของโรงพยาบาลเทียนฟ้านะครับต้องดูแลผู้ป่วยที่ไร้ญาตินะครับโดยไม่มีการปฏิเสธครับและก็ไม่นำเรื่องเงินนะครับมาเป็นตัวตั้งอีกด้วยครับทุกครั้งที่มีผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก้าวเข้ามาในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับทั้งแพทย์และพยาบาลนะครับตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับจะต้องต้อนรับการดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ยเท่าเทียมกันเสมือนผู้ป่วยคนนั้นนะครับเป็นญาติคนหนึ่งเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับการดูแลรักษาต่างๆนะครับยังไม่คำนึงถึงเชื้อชาติศาสนาและก็ฐานะต่างๆด้วยครับ และที่สำคัญนะครับตั้งแต่ก่อตั้งมานะครับไม่เคยมีการปฏิเสธคนไข้แม้แต่รายเดียวเลยครับคุณผู้ชมครับและในกรณีที่หนักจริงๆนะครับถ้าเกิดแพทย์นะครับตรวจพบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการหนักแล้วครับที่โรงพยาบาลเทียนฟ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาได้นะครับหรือว่าไม่มีเครื่องมือที่จะเยียวยานะครับก็จะส่งต่อครับไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์รักษาต่อครับแล้วก็ถ้าผู้ป่วยคนนั้นนะครับ มีได้รับการรักษานะครับแล้วอยู่ในขั้นปลอดภัยนะครับดีขึ้นนะครับและต้องการมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลเทียนฟ้านะครับทางโรงพยาบาลนะครับก็พร้อมที่จะดูแลนะครับจนกว่าผู้ป่วยจะหายเป็นปกติอีกด้วยครับคุณผู้ชม ในอดีตนะครับโรงพยาบาลเทียนฟ้าแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าโรงพยาบาลเทียนหัวอุยอีครับ ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพั พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับโดยมีคหบดีชาวจีน หก ท่านครับที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งคหบดีเหล่านี้นะครับเห็นความทุกข์ของพี่น้องชาวจีนครับที่บ้านแตกสาแหรกขาดนะครับต้องกระเซาะกระเซิงมาจากแผ่นดินใหญ่นะครับมาพึ่งที่แผ่นดินไทยครับ พอชาวจีนกลุ่มนี้นะครับมีอายุมากขึ้นนะครับทำงานไม่ไหวครับประกอบกับร่างกายทรุดโทรมเนี่ยก็มีโรคภัยเข้ามารุมเร้าครับแถมไม่มีที่รักษานะครับไม่มีเงินมาซื้อยาบรรเทาอาการเจ็บป่วยครับจึงทำให้มีปัญหานะครับในการรักษาพยาบาลนั่นเองครับ จากจุดนี้เองครับคุณผู้ชมครับเหล่าคหบดีทั้งหกท่านนะครับจึงรวมกลุ่มขึ้นมานะครับตั้งโรงพยาบาลเทียนฟ้าขึ้นครับเพื่อที่จะรักษาผู้ยากไร้นะครับโดยไม่เลือกชั้นวรรณะเชื้อชาติหรือศาสนาครับไม่ว่าใครเจ็บป่วยนะครับเดินเข้ามานะครับ รับการรักษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับสำหรับผู้ป่วยที่มารักษานะครับกับแพทย์แผนโบราณนะครับทางโรงพยาบาลไม่ได้เก็บค่ารักษาพยาบาลแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมแถมยังต้มยาให้ผู้ป่วยกินอีกด้วยนะครับ ส่วนผู้ป่วยที่มารักษากับแพทย์แผนปัจจุบันครับทางโรงพยาบาลก็คิดในราคาขั้นต่ำครับ ที่ว่าถูกกว่าที่อื่นมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ภายในมูลนิธิแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็มีศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์อยู่ศาลเจ้าหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าอยู่คู่กับโรงพยาบาลเทียนฟ้ามาช้านานแล้วครับเหมือนเป็นที่พึ่งนะครับทางจิตใจนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับให้ผู้คนแถวนี้นะครับทั้งคนที่เป็นปกตินะครับหรือว่าคนที่ป่วยนะครับก็จะมายึดเหนี่ยวจิตใจกันที่นี่นะครับนั่นก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้เองครับโดยองค์ประธานศาลเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้นะครับก็คือเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพรนะครับโดยถูกอัญเชิญนะครับมาจากประเทศจีนนะครับเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครับ เอาละครับคุณผู้ชมผมว่าเราเข้าไปกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันดีกว่าครับ องค์เจ้าแม่กวนอิมนี้นะครับแกะสลักจากไม้เนื้อหอมนะครับลงรักปิดทองครับศิลปะแบบราชวงศ์ถังเชียวครับคุณผู้ชมเศียรมีรูปพระโพธิสัตว์นะครับมือชี้นะครับหมายถึงการแผ่เมตตาสามภพครับคือสวรรค์โลกมนุษย์และก็ใต้พิภพครับส่วนเครื่องทรงนะครับเป็นสไตล์อินเดียครับองค์เจ้าแม่กวนอิมรูปนี้นะครับมีรูปร่างกำยำล่ำสันครับเท้าใหญ่นะครับดูไม่เหมือนผู้หญิงครับซึ่งเป็นที่เคารพสักการะนะครับแล้วก็เป็นที่ศรัทธากันอย่างมากเลยครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะกับญาติของผู้ป่วยนะครับที่มักจะอธิษฐานต่อเจ้าแม่กวนอิมที่มูลนิธิเทียนฟ้าแห่งนี้ครับให้หายจากการป่วยไข้ต่างๆนะครับและก็มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วยครับ ของพวกนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นของบริจาคครับที่จะนำไปเป็นงานบุญครับเอาไปเทกระจาดนะครับก็คือเป็นของที่ชาวบ้านแถวนี้แหละมาบริจาคให้ที่นี่ครับ เยอะแยะทีเดียวอันนี้ก็ข้าวสารนะนับรวมๆก็ผมว่าได้หลายร้อยกระสอบเหมือนกันนะฮะ เรียกว่าสุดยอดจริงๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเที่ยวชมมูลนิธิเทียนฟ้าแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปรับประทานอาหารอร่อยๆกันครับแต่ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม